สวัสดีครับพบกับ O JO ชาแนล กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับผมนั่นคือเมนู ไข่ข้นเบคอนนะครับผมทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมเมนูง่ายๆที่แสนอร่อยครับวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่ข้นเบคอนกันนะครับผมส่วนประกอบก็จะมีไข่ไก่นะครับผมเบคอนกระเทียมแล้วก็น้ำซอสโซยุหรือซอสซีอิ๊วขาวซีอิ๊วเหลืองก็ได้นะแล้วแต่ที่ทุกท่านสะดวกเลยนะครับผม นี่เลยอันดับแรกก็นี่ครับ นี่ครับ อันดับแรกครับนี่เลยทุกคน เบคอนเน้นๆเลยครับ ผัดเบคอนให้เหลืองเลยนะครับผม ใส่กระเทียมลงไปนะทุกคน ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ นี่เลยครับผม ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ตามด้วย โซยุเลยครับ ครับผมไข่ข้น เบคอนของเรานะครับผมเนี่ยหน้าตาน่ารับประทานใช่ไหมครับผม ทำง่ายๆกับ O JO ชาแนล นะครับผมเนี่ย นี่ครับผม ไข่เด้งๆเลยนะคนเห็นไหมนี่ ข้าวสวยร้อนๆน่ารับประทานไหมครับไข่ข้นเบคอนสูตร O jO ชาแนลนะครับ หอมกลิ่นเบคอนหอมกลิ่นกระเทียม และกลิ่นข้าวสุกใหม่ๆนะครับโอ้โหแค่นี้ก็ น่ารับประทานมากเลยทุกคน นี่ครับ ข้าวร้อนๆเลยทุกคนนี่ เป็นไงครับหวังว่าทุกคนคงถูกใจนะกับเมนูไข่ข้นเบคอนนะครับผมทำง่ายๆรสชาติอร่อยที่สำคัญ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณสามารถทำทานได้ กับ O jO ชาแนล ที่สำคัญครับอย่าลืมนี่เลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนล กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาทำเมนูง่ายๆแต่อร่อยให้รับชมนะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย